ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวก่อนมันอายุได้5 เดือนเราก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้องว่ามันเรามีหัวแล้วหรือยังแล้ว ใบมันของเราก็เริ่มร่วงเราจั่งค่อยใส่ปุ๋ยระเบิดหัวได้เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อง FARAH จะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเราจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวในช่วงใดเนาะจ้ะพี่น้องมันเราจั่งจะหัวใหญ่เนาะ ข้อที่1เลยเราก็ต้องเบิ่งว่า มันของเราจากที่เคยเป็นรากน้อยๆกลายเป็นหัวแล้วรึยังเนาะพี่น้อง เราจั่งค่อยจะ ใส่ปุ๋ยได้เนาะพี่น้อง สำหรับปุ๋ยระเบิดหัว ข้อที่2ถ้าเราจะขุดมันเร็ว เราก็ต้องใส่ปุ๋ยระเบิดหัว อย่างน้อย เราก็ต้องใส่ก่อนที่เราจะขุดมันออก4 เดือนเนาะพี่น้องเพราะว่าเราก็ต้องให้เวลากับมันเพื่อที่จะให้มันของเราได้กินปุ๋ยเต็มที่เราก็จั่งค่อยขุดมันออกเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อที่3เราก็ต้องเบิ่งความชุ่มชื้นของดินเนาะจ้ะพี่น้องว่าเพียงพอที่เราจะใส่ปุ๋ย เพื่อที่จะละลายให้มันสำปะหลังเรา ได้กินปุ๋ยดูดซึมปุ๋ย เพื่อที่จะให้มันเราได้กินเต็มที่บ่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็สำคัญสำหรับความชุ่มชื้นของดิน ข้อที่4เราก็ เบิ่งว่ามันเราเริ่มใบร่วงแล้วรึยังเนาะพี่น้อง นี่ในไร่แม่น้อง FARAH นี่ก็เริ่มใบร่วงแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้ร่วงหลาย แต่ก็สามารถที่จะ ใส่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า ใบล่าง สุดเริ่มร่วงแล้วสำหรับมันสำปะหลังเราจั่งค่อยใส่ปุ๋ยระเบิดหัว ข้อที่5ก็ ฝนฟ้าเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยบ่ถ้าฝนตกบ่อยเราก็อย่าเพิ่งใส่เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยลงไปแล้ว น้ำฝนมันจะชะล้าง ดินที่อุ้มปุ๋ยไว้แล้วมันสำปะหลังเราก็กินบ่เต็มที่เนาะจ้ะพี่น้อง ปุ๋ยมันก็ระเหยไปเร็วเนาะ เราก็ต้องเบิ่งนำ เลือกใส่ในช่วงที่ฝนตกน้อยที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง มันเราจั่งจะ ได้รับปุ๋ย นานแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ถูกชะล้างจากน้ำฝน พี่น้องผู้ใดที่จะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวเราก็อย่าลืมที่จะขุดเบิ่งหัวมันเราเนาะพี่น้องว่ามันเราพร้อมหรือยังที่จะใส่ปุ๋ยระเบิดหัว สำหรับใน ที่แปลงนี้แม่น้อง FARAH ก็ จะเริ่มใส่ปุ๋ยระเบิดหัว ตอนช่วงนี้ก็เดือนสิงหาเนาะจ้ะพี่น้อง แม่น้อง FARAH ก็จะไปขุดในช่วงเดือนธันวาเนาะจ้ะ
อยู่กันนี้
เพราะว่าแม่น้อง FARAH ปีนี้จะเอามันออกเร็วอยู่ก็ต้องระเบิดหัวเร็ว
รูปมาเรื่อยๆ
มันที่เป็นหัวน้อยก็จะเฮ็ดให้เป็นมันหัวใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันที่เป็นรากน้อยๆนั่นจะบ่ช่วยสร้างหัวเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่น้อง FARAH นี่ใส่ปุ๋ย 0060 ลงไปนี่ เพราะว่าจากประสบการณ์มาแล้ว แม่น้อง FARAH เคยใส่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าแม่น้อง FARAH จะเว้าผิดกับพี่น้องบางคนที่เพิ่นใส่แล้วเป็นหัวรึบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าในส่วนตัวแล้ว ถ้ามันที่เป็นรากนี่ แม่น้อง FARAH ใส่ปุ๋ย 0060 ลงไปนี่บ่ช่วยให้สร้างหัวเลยจ้ะ บาดนี้เราก็มาเบิ่งสูตรปุ๋ยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่น้อง FARAH ใส่ก็จะใส่สูตรเสมอ1ถ้วยเนาะจ้ะพี่น้อง 1ส่วนเนาะพี่น้อง อัตรา1ส่วนต่อปุ๋ย 0060 นี่3ส่วนเนาะจ้ะ บางเทื่อก็ใส่4ส่วนเนาะพี่น้อง แล้วแต่หม้องใดมันเฮางามหม้องใดเฮามันบ่เสมอเนาะจ้ะ ปีนี้แม่น้อง FARAH ใส่ขี้ไก่บ่เสมอ มันก็มีหม้องงามหม้องขี้ร้ายเนาะพี่น้อง แม่น้อง FARAH ก็จะเลือกใส่หรือว่าผสมปุ๋ยใส่บ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวเนาะ สำหรับปุ๋ย 0060 นี่ก็จะเป็นแม่ปุ๋ยเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาจะมักยี่ห้อใดเฮาก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนมากแม่ปุ๋ยก็จะมีสีเดียวล้วนเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือปุ๋ย 0060 นี่ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นสีแดงเข้มเนาะจ้ะ เฮาตักแล้วเฮาก็จะผสมให้เข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่รวมกับปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ สำหรับการใส่ปุ๋ยมื้อนี้แม่น้อง FARAH ก็จะเลือกใส่ปุ๋ยในระหว่างกลางเนาะพี่น้อง กลางต้นระหว่างต้นมันกับต้นมันเนาะพี่น้อง ก็จะใส่ปุ๋ยลงในกลางเนาะ บ่ได้ใส่ต้นต่อต้นคือรอบแรกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเบิดปุ๋ยไปหลายแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็จะเฮ็ดให้มันเป็นร่องพร้อมพี่น้อง เฮาใส่แบบนี้เฮาก็ต้องใช้เวลาแหน่เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ผลผลิตคุ้มค่าเด้พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งจักไร่สองไร่เบิ่งก็ได้พี่น้อง ว่ามันได้ผลดีแบบใด สำหรับฝนปีนี้โอ้ยแล้งขนาดพี่น้อง มันแม่น้อง FARAH นี่ ดินก็บ่ได้ซุ่มแรงเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็พอจะใส่ปุ๋ยได้อยู่ ก็เลยจะฟ้าวใส่ เพราะว่าปีนี้แม่น้อง FARAH จะเอามันออกเร็ว ถ้าเราจะเอาออกเร็วเราก็ต้องฟ้าวระเบิดหัวเร็วเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับในไร่แต่ละผืนก็มีเทคนิคแตกต่างกันเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็แบ่งปันความรู้ให้กันและกันเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชม YouTube ช่องแม่น้อง FARAH จ้า